ย้ายเดี๋ยวไม่เข้า qualify เร็วๆเหลือคนเดียว
โอ้ย
จบแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรอ่ะ ใครมีหั่นวะ ของผมมีทอด ไม่ผ่านแล้วเหี้ยบรอกโคลีทอดหน่อยบรอกโคลีไงกับทุ่มไง แทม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 วันนี้เรามากับที่สุดแห่งปี สองพัน
ยี่สิบ
ยี่สิบ NaKaMa นะครับผมปีที่เท่าไหร่
เล่ตบมือดีครับรออะไรตบมือตบมือ
ปีที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะ ถ้าใครจำได้ก็ก็จำได้นะครับยินดีด้วย ในปีนี้เราได้มีรายการใหม่ๆ กี่รายการวะผมจำไม่ได้แล้ว
สาม
สามสามหรือสี่นี่แหละมีจี้จุดอันนี้มาใหม่ คือเป็นการด่าคนเล่นนั่นเองคือจี้จุด
เฮ้ย
ใจ
ไม่ไม่ไม่
สอนสอนนะสอนที่พลาดจุดที่ผิด แล้วก็มีวันวัน LOL ก็ที่เป็นแบบ
พูดเรื่องเก่า
อืมพูดว่าแบบช่วง beta ช่วงซีซั่นหนึ่งช่วงซีซั่นสองซีซั่นสามอะไรผ่านมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็
เล่นให้ดู
ใช่
เล่นให้ดู
คนละช่องคนละช่องไม่ใช่ช่องกู พอดแคสต์เออพอดแคสต์พอดแคสต์ก็จะเอาหัวข้อนะตอนนั้นหรือหัวข้อที่คิดว่าเป็นประโยชน์หรืออยากคุยเอามาคุยเอามาถกควักมาให้ดูกันนะครับ
เลยอันเบลเลอร์เลย
แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเอ่อเมื่อเราเป็น Riot เออสี่รายการประมาณนี้
อ่ะอ่ะ
นอกนั้นก็เหมือนเดิมก็คือเป็นการเล่นเกม gameplay ซะส่วนใหญ่
เอ้ยจริงๆจริงๆเราพูดเราลืมพูดถึงงานหนึ่งไปนะพี่เอ่อ League of ระเบิดคอ
League of ระเบิดคอนั่นก็คืออ่า
อ๋อ roleplay
เออ League of Roleplay League of เคลียร์คอนั่นเองเออนั้นก็รายการใหม่
กัปตันทีม on duty
แล้วมีคนหลายคนถามว่ายังเลยไปหายไปไหน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่มันจะมีประเด็นที่ถามว่ายำลมมิตรกับบนคนเดียวหายไปไหน จริง ๆ มันไม่ได้หายไปไหนนะ แค่มันถูกรวบตึงมาเป็นชื่อคลิปธรรมดาแค่นั้นเองอย่างแบบ
ขี้เกียจแบ่งแยก
ใช่ใช่ใช่คือเมื่อก่อนมันต้องมานั่งแบ่งว่ายำลมมิตรคือการเล่นกับเพื่อน บนคนเดียวคือการเล่นคนเดียวแค่นั้นเองทั้งทั้งที่เนื้อหาข้างในก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมาย แค่เป็นการเล่นคนเดียวกับเล่นกับเพื่อนแค่นั้นเองแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ คือไม่อยากให้มันเป็นรายการแล้วอะอยากอยากให้มันเหมือนช่องอื่นที่แบบเราตั้งชื่ออะไรก็ได้อะไรเงี้ยแบบแมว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 อะไรเงี้ยคือคือมันตั้งอะไรก็ได้เว้ยโดยที่แบบอยากให้คนเข้ามาเสพเนื้อหาข้างในมากกว่าที่จะอ่านคำว่ายำลมมิตรบนคนเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อแล้วก็มีเรื่องไลฟ์เรื่องไลฟ์จากปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วที่ย้ายมาเป็นเฟซเต็มตัวปี สองพันสิบเก้า นะ แต่ปี สองพันยี่สิบ ก็คือย้ายมา Twitch แหละ เพราะว่าคือถ้าพูดตรงๆเลยเอาง่ายๆเหมือนพนักงานที่โดนละโดนไล่ออกแค่นั้นแหละ
เออ
คือถ้าถ้าเปรียบเทียบเป็นงานเนี่ยแบบเรานั่งทำที่บริษัทอะไรอะไรเงี้ยค่ายสีฟ้าค่ายสีฟ้าแบบยอดไม่ถึงอ่ะคุณก็โดนเด้งออกอะไรเงี้ยก็เลยมาค่ายสีม่วง แต่ว่าไม่ได้ทำเต็มตัวไปทำคลิปซะส่วนใหญ่ทำให้ปีนี้มีคลิปเยอะมากๆ แทบจะทุกวันเลยถ้าใครติดตามสำหรับช่องของผม
เฉลี่ยสองวันคลิป
อ่ะแล้วก็เข้าสู่ช่วง
ที่ที่ทุกคนที่ทีมงานทุกคนรอคอยนะฮะ
ที่ทีมงานทุกคนรอคอยนะครับเริ่มจากคุณโอเว่นก่อนแล้วกันเมื่อกี้
รอ
มีมีเหตุผลไหมทำไมต้องเป็นโอเว่น
เดี๋ยว
ก็เว้นอยู่นานสุดไงเว้นอยู่นานสุดไงให้ผู้
ไม่ได้เปิดไมค์เหรอ
โอ้ทำไม
อาวุโสก่อน
เออแก่
อาวุโส
โอ้พี่
แก่แล้วก็เงี้
แก่
พูดกูดูแก่
ยใช่ไหม
เออ
เออคุณโอเว่นชอบคลิปไหนครับผม
แก่เว้น
พี่ไม่มีอะปื้มนั่นแหละครับ
ก็ทุกคลิปนะปีนี้แทบจะไม่มีมาเลยนะ
ยอกยอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมชอบปาร์ตี้นี้มากครับผมรู้สึกว่าแบบคือปกติเนี่ยผมโดนแบบคนอื่นแบบบูลลี่ใช่ไหมแบบเที่ยเป็นแม่งกากว่ะผมหมั่นไส้เว้ยผมเลยไปลงในเกมดีกว่า
อ๋อคือคุณยอมรับไม่ได้ว่าคุณกากจริงๆ
ใช่คือผมก็กากจริง
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
ผมผมรับไม่ได้ผมก็เลยไปดูคลิปได้นะปาร์ตี้นิมอลผมซัดแม่งทุกคนอ่ะ
ก็เลยไปตีคนอื่นใน ใน Party Animal
ไปตีคนอื่นแทน
นั่นนั่นคือเป็นเกมระบายอารมณ์แห่ง
อ่ะต่อมาแคทบอยชอบคลิปไหน
เป็นเกมมือถือต้นปีเลยใครไม่เคยดู
อืม
อ๋อ
ไปลองหาดูนะ
นั่นก็คือชื่อเกมว่า
อ่า Family Kitchen Style อะไรก็ไม่รู้ยาวชิบหาย
สนุกนะชื่อไอเกมเนี้ย
หนูนะเล่นกับเพื่อนห่ลายๆคน
ใช
ผมจำได้แค่ว่าหลังจากเราลงไปอะประมาณไม่กี่วีคอะเซิร์ฟระเบิดแม่งเล่นไม่ได้
ได้นะ อ่าฮะ
เหมือนคน คือตอนเราเล่นอะมันเป็นช่วงแรกๆเว้ยแล้วแล้ว
อ่าเหมือนแบบผมเหมือนผมเหมือนผมมาไปเห็นใน
ใช่
Facebook เขาแชร์กันว่าคนเขาเอ้ยพี่เกมนี้แม่งน่าเล่นว่ะก็เลยแบบชวนเล่น
อืม ใช่ แล้วเราก็เลยรีบเล่นรีบอัดเลยแล้วก็ลงตู้ม
อืม
แล้วเสร็จหลังจากนั้นไม่กี่วันเขาก็แชร์กันเยอะไม่ได้แชร์คลิปกูนะหมายถึงว่า
ระเบิด
เออเขาแชร์กันก็ก็ก็อันอันนั้นแหละเออ
เขาเขาแชร์ว่าเออเกมเนี้ยมันสนุกนะลองไปเล่นกันอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ระเบิดเซิร์ฟระเบิด
แล้วก็เซิร์ฟระเบิดไม่รู้ปัจจุบันยังเล่นได้อยู่หรอสำหรับ
ระเบิด
Family Style Co-op Kitchen อ่ะชื่อเกม
ถามว่าเกมหนุกไหมเล่นเล่นหลายคนได้นะหัวร้อนดี
ใช่ก็ ใช่แต่นั่นแหละถามว่า <chuckles>
ต้องบอกว่าเกมต้องเล่นสี่คนขึ้นไปไปไม่งั้นไม่สนุก
น่าถามว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้อะเหรอ
เออ
ครับ
ลองเข้าไปดูคลิปอะเอ้ยข้าวโพดข้าวโพดทอดทอด
<laughs> ทอดทอดพัดพัดหาอะไรก็ไม่รู้ได้ยินอะไรไม่รู้
ทอด ทาง อะไรก็ไม่รู้อะคือแบบ
อะไรกันเนี่ย
ทุกอย่างคือตีกันหมด
คือมันคือมันคือเขาเรียกอะไรจุดแข็งของช่องเราเลยนะ
ก็คือการเล่นเกมเก่งแบบว่าโชว์คนดูกดเหรียญอย่างนี้แหละครับ
ทำไมครับ
เออการพูดหลายๆคนพร้อมกันแล้วแม่งฟังรู้เรื่องได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ
ไปน้องปื้มครับน้องปื้ม
จมน้ำหรือปืน
ผมชอบคลิปนี้ Fake Taxi
ไม่ตัดไม้ใกล้มึงหรอก
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ไม่ใช่คนละอย่างคนละอย่าง
อ๋อโทษโทษโทษ Fake Artist Fake Artist
อ๋อเออทำไมถึงชอบครับ
ผมผมมันคลิปนี้ทำให้ผมได้รู้สึกว่า
ซึ่ง
ทุกคนอยากวาด
ทีมงานของช่อง NaKaMa เนี่ยวาดรูปเก่งกันเกือบทุกคน
<laughs>
ใครไม่เชื่อลอง
ไอ้
เราเรากดเข้าไปดูได้มันจะเป็นการวาดรูปยังไงก็ได้ไม่ให้คน
กดย้อนไปดู
เฟกโล
เออไม่ให้ไม่ให้คนที่เป็นเฟกรู้นั่นแหละเหลือใครเนี่ยเหลือเกอร์
ไม่ใช่เฟก อ่ะฮะ
เกอร์ชอบคลิปไหนครับ
ถามว่าชอบอะไรชอบฟอกายฟอฟอกายฟอกายเย็นคอ
ฟอกายมีกี่อันปีนี้รู้สึกสองวะ
สองเหมือนจะสอง
มีสองสอง
มีอันแรก
มี
ที่แบบที่เกมเพิ่งปล่อยออก
มี ปล่อยสดๆร้อนๆเลยเย็นเลยอ่ะ
เออ อันแรกใช่ไหมชอบอันแรกใช่ไหม
มาถึงก็ ชอบวันแรกเลยมาถึงก็เย็นคอเลยอ่ะ
อันแรกเหมือนมัน first play
จำได้ว่าไอ้นี่เอามาจากในไลฟ์สดด้วยใช่ปะ
ใช่อันนี้ตัดมาจากไลฟ์
แล้วก็สดด้วยแหละ
ก็ อย่าลืมไปดูไลฟ์
เออ
NaKaMa กันด้วยนะฮะ
ใช่ของจริงต่อไปต่อไปโอ๊กต่อไปโอ๊กโอ๊กโอ๊ก
อ้าวแล้ว เออโอ๊ค
ไม่อยู่ไม่อยู่
เออ
โอ๊ค
อ่
เอ
เอ
า
อ
อ
อ่
อ่า
ผมชอบ
า
อ่าตกตั้ง่
คลิปที
อันนี้อะไรคอสเพย์อ่ะไอ้ roleplay อ่ะ roleplay โอ๊ค
อ๋อแล้วก็
อุ้ยพี่ อย่าแกล้งโอ๊ก
เอ้ย
โอ๊ค
สิ
โอ๊คต้องเอ้ยโอ๊คต้องหวัดดีแบบนอมนอมก่อน
สวัสดีครับพี่ไอ
ไอทีครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
อ๋อแล้วก็วันนี้เราได้รับ
ก็ ครับ
เออ
ทีมงานใหม่
ทีนี้ก็คือมีทีมงานเข้ามาใหม่
นั่นนั่นนี่นายโย
แล้วถ้ามันดูนี่แก้มมันปินะ
หนึ่งก็คือ ไอโอ๊กนั่น
อ่
แค่ปี
แหละ
า
บางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยรู้จักโอ๊กจากช่วงที่ผมไปเล่น
จี ทีเอ
จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม Roleplay ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยรู้จักกันใน
เอ
ไฟว์ เอ็ม แล้วก็ถามว่าแบบ LOL อะไรอย่างนี้ก็เลยชวนมาเล่นด้วยแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือ
ไม่น่ารู้จัก
ไม่น่ารู้จักเลย
เออ
พลาดถือว่าช่องผมพลาดนะแค่นั้นเอง
เออจริงๆจริงๆก็ไม่น่าแบบมีทีมงานชื่อโอ๊คหรอกตอนเนี้ย
อืม
เออ
เออดิจริง
คือตอนเนี้ยกลายเป็นคนว่าผมมองว่าคนชื่อโอ๊กอะเป็นคนที่อย่างนั้นแหละ
<laughs> เออแต่ทุกทุกที่เราจะมีเหมือนคนใหม่ๆมาเติมหรือไม่ก็คนหายไปใช่ไหมอย่างปีหน้ามีโอ๊กมาเติมส่วนหายไปเลยนะ
หรอ เอ้ย ใช่ ไอ้กัส
<laughs> ใช่ ว่าผมจำได้ว่าที่สุดแห่งปีสองพันสิบเก้า
อันนั้นไม่ได้หายเพราะว่าอยากหายนะ
เนี่ยยังรู้สึกยังจะมีเขาอยู่แต่ปีนี้ไม่มีละอันนี้คือแบบถาวรเลยอะ
หายไปเลย
ๆไม่พี่เขาเขาติด
คือหายไปเลยอะ
ติด
ติดเรียนแหละ
มึง
เออโค
ติด
ติดธุระ
วิดอ่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ โอเค
ขา
เออหยอกหยอกไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะ
กัด กัดจะได้เวนั้นแล้วไม่ทันไม่ทัน
ติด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 
แต่ปีนี้ก็มีเกมใหม่ๆหลายเกมมาลงในช่องกันนะก็อย่าง
ใช่
ใช่
Minecraft คือเกมไม่ใหม่นะแต่แค่ว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่สำหรับช่องนี้
เออเวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันใหม่
เออ แอล โออาร์
ก็
เนี่ยนะเกมการ์ด
ก็มีอีกหลายเกมนะโดยเฉพาะจริงๆมันมีอยู่เกมหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมากๆเลยคือ
อะไร
Among Us อ่ะคือเล่นกันน้อยมากๆคือแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าด้วยความที่เวลามันว่างกันไม่ตรงกัน
อ๋อ ไม่
บ่อยด้วยแหละ
เป็นเพราะกูไม่ชอบเล่น
ใช่
<laughs> ไม่วะพี่พี่แบบโอ้
ก็ผมเก่งอ่ะ
โอ้
ก็พี่แบบโอ้พี่ก็แบบปั่นสุดเลยวันหลังอ่ะพี่แบบไม่ต้องไป
เอา
เออ
นักทรงนักสืบแล้วผมแบบ
เออ
คือพี่แบบ
เออว่ะ
โยนอ่ะ
นั่งเงียบๆอ่ะนั่งให้คนอื่นเล่นใช่ไหม
โอ๊ย
เออแล้วก็
เออว่ะพี่ไอ้พี่
ผมไม่
แล้วก็ด่าไอ้ควายมึงโง่
ไอ้พี่ไอ้ทำไมไม่มีใครพูดคลิปเลยอะ ทำไมไม่มีใครพูดคลิปเรื่องนี้อะตัดไฟอะตัดไฟอยู่
น้องก็ปื้มมันตัดไฟอยู่อ่ะ
เออ
เออก็ตัดไฟอยู่อ่ะ
ถ้าใครอยากรู้ก็สามารถ
ไม่ตัดไฟใกล้มึงหรอ
เอออันตัดไม้ครับผมโทษที
อ๋อ
เออแล้วทีเนี้ยยังไงเราพูดกันทุกคนและทีมงานคลิปที่ NaKaMa
อ่าได้
เอาละผมอ่ะ
ชอบคลิปไหนครับ
เออแต่ปีนี้ทุกทีผมจะตอบว่าชอบทุกคลิปใช่ไหมเพราะว่าตั้งใจทำแต่ปีนี้ผม
ใช่ ใช่
ใช่
รู้สึกว่าผมชอบ live stream มากกว่า
เฮ้ย
ทำคลิปเหมือนแบบได้ด่าปื้มไม่แหละเลยชอบแค่นั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าถ้าพี่ตอบงี้พี่ตอบแบบผมชอบจี้จุดอะผมอยากผมอยากด่าเอาไม่ใช่
ผมอยากด่าคนอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
<laughs> อย่างอย่างก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนบนบนบ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่ด่ามันเป็นแบบ
ที่ชอบ ที่ชอบ live stream เพราะว่าคือหนึ่งเลยคือเวลาเราลงคลิปเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคืออะไรคือยอดวิวถูกไหมแต่ว่าไอ้ไลฟ์เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่ได้ไม่ได้มายกับมันมากก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเล่นเกมอะไรก็หยิบมาเล่นอะไรเงี้ยอย่างปลายปีถ้าใครได้ตามก็จะมี
ใช่
Stardew อย่างช่วงต้นปีก็จะมี Minecraft อย่างช่วงกลางปีก็จะมี Terraria เห็นปะคือมันเป็นหลายเกมที่แบบเกม
แล้วก็ไอ้กรีนเฮล
แล้วก็
อ่า Green Hell ก็ก็ก็เล่นทั้งทั้งที่ใน
กาวเต็ดกาวเต็ด
YouTube ถ้าใครตามใน YouTube แทบแทบจะไม่เห็นเกมพวกนี้เลยนะ แต่ถ้าใครแบบตามใน
อืม
Twitch คือจะเห็นแบบผมเล่นหลายเกมมากๆ อย่าง Watch Dogs ก็ได้เล่น
เพราะ
กาวเต็ดกาวเต็ด
เอ่อ Cyberpunk ก็ได้เล่นอ่ะ Grounded ก็ได้เล่น คือเยอะมากอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ติดตามใน YouTube อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดดูคลิปใน YouTube ให้เยอะๆนะครับ ผมจะได้มีเงินเยอะๆผมครับ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าลืมไป
เออ
ใช่เหรอวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยู
ติดตามทวิต
Twitch ไม่เป็นไรดู YouTube พอ
คือยอด subscribe นี่ขึ้นเยอะปะ
จริงๆเรื่องยอด
อืม
sub ก็ตั้งเป้าไว้แสนทุกปีนะ
นั่นดิ
แต่ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วอะ
ทุกวันนี้ก็แสนอยู่อะ
ว้าย
ทุกวันนี้ก็แสนอยู่นะ
<laughs>
แสนสาหัส
แสนซับเหรอ
<laughs> ยอดเหรอยอดถ้าแบบตีเป็นกลมๆก็เพิ่มมาประมาณครึ่งนะครึ่งถึงครึ่งอยู่นะ
ห้าพัน
ไปถึงครึ่งครึ่งของจากเดิมแหละ
หมื่นหมื่นครึ่งแสน
อ่าครึ่งหมื่นอ่ะ <laughs> ประมาณแค่ห้าพันอ่ะ
<laughs>
<laughs> ได้มากระตุ้ยหนึ่ง ก็ปีหน้าก็ไม่ได้จะฝากถึงปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
เอ่อผมอยากพูดพอดแคสต์เพิ่มมาคิดหัวข้อให้ผมหน่อยดิ
เออให้ผู้อาวุโสบอกก่อนเลย
เฮ้ยคนเขาพิมพ์อยู่นะพอดแคสต์หัวข้อเพิ่มแต่ละแต่ละอันไม่น่าพูดทั้งนั้นเลย
<laughs> มันก็เอาให้มันน่าพูดสิ
ก็ปีหน้านะขอให้ดูแลสุขภาพกันดีๆเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาด อย่าลืมหายไวๆผมอยากเที่ยวต่างประเทศผมครับ
ออก ออกออกได้ก็ออกนะฮะ
อ่าออก Discord
ออกออก
ไปแล้วพี่ผมโชคดีครับ
ว้า
อ่า
กูเซนเซอร์อีกแล้ว
เออ
ตัดออก